ทุกวัน
น่ากินทัน
น้องน้ำชื่ออะไรอ่ะ
จ้า
ดา
หน้าเหมือนน้ำมาก
เหรอ
เละอ่ะ
มีถุงใต้ตามกันไหมครับ
เหมือนแฝดอ่ะ
แล้วมีถุงใต้ตามกันไหม
แต่ว่าน่ารักกว่า
ห่างห่างกันกี่ปีอุ้ย
ไม่เออ
ห่างกันกี่ปี
ปีสองวัน
อืม
มีถุงใต้ตามกันไหม
ไม่มี
เราตามไปได้ใครมานะถุงใต้ตามเนี่ย
พ่อมั้ง เดี๋ยวมันก็ได้เองอะ
รูปที่แม็กวาดเนี่ยโหที่ถูกได้ตา
แบบ คือว่าถุงใต้ตาชัดกว่าผมอีกอะ
จริงเหรอ เร็วเนาะ
นะคงว่าเขาเห็นน้องสาวหนูอะค่ะ
ไม่เคยเคยได้ยินแต่พูดถึงไง
ทำไมว่าลูกหนูก็คงแบบ
อ๋อ
สวยอ่ะ
คอนเสิร์ต week แรกเลยที่แบบหันหันไปแบบ หน้าเหมือนน้ำมากเลยแล้วก็สะกิดสะกิดสะกิดคนนี้เหมือนน้ำเลยคนนี้เหมือนน้ำเลย
รอเหรอ ไม่เคยเห็นเลย
แล้วก็โอ้โหเป็นน้องสาวหนูอะ
แบบวันแถลงข่าวทุกคนตกใจมากพี่ภูมิไอ้หน้าไม่ พี่ภูมิไอ้หน้าไม่ทำพี่ใจเย็นน้องสาว
ตัวสูงกว่าใช่ไหม
สูง นั่นเป็นแบบแบบมันตัวโอลิฟเลยค่ะ
เหรอ
ยาวๆผอม แต่เขาจะเป็นแบบ
แต่น้ำแล้วน้ำเหมือนอะไรเหมือนซิมสัน
เขาจะเสียงแวดแวด หนูจะเสียงอย่างเงี้ยเวลาทะเลาะกันนี่แบบ
เอาเหรอ
ปวดหัวมาก
ระหว่าง
แล้วหนูจะไม่
มี
สีใหญ่
ชอบ
สองคนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ หนูจะไม่ชอบเสียงแวดแวดเขาจะไม่ชอบเสียง
อิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้ว
ใหญ่
เนี่ยเหรอ
สตรอเบอรี่ร้อยแก้วและเค้กส้ม
ไปหาสตรอเบอรี่รอยแก้วดีกว่า
หิวอะอยากกินแบบ สิ่งอย่าง